นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งเครื่องมาขายจากน่าจะสมุทรปราการมั้งครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับ อันนี้ของแฟดนะครับ แฟด ส่งมาเมื่อวานถึงวันนี้เลยนะครับ แกะเช็คเลยครับ แฟดก็เร็วนะครับ เคอรี่ก็เร็ว เนี่ยครับ เครื่อง จะมาเช็คเครื่องกันเลยนะครับ ของถึงถึงจะโอนตังนะครับ ลูกค้า ท่านไหนที่กลัวก็ไม่ต้องส่งมานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถึงจอข้างในหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะแกะดูเลยนะครับ มีรหัสหน้าจอนะครับ จะแกะดูเลยครับ ครับ แกะยากอยู่นะครับ ฟิล์มมันเป็นฟิล์มเป็นกาวอะครับ ครับ โอเคครับ